ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเปิดเจ้า Flower Seed Pack นะครับผม หรือเรียกอีกอย่างก็คือ เหมือนจะเป็นกาชาที่จะสุ่มเมล็ดดอกไม้ให้กับเรา นะครับ อืมอ๋อเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าได้มาจากไหนนะครับสำหรับ กาชาอันนี้นะ นี่ให้เรามาที่ตรงกลางนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ ราชินีผึ้งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ พอเราคุยไปเนี่ยเนี่ยเราสามารถที่จะเอาน้ำหวานนะครับผมมาแลกกับนี่ flower seed pack ตรงนี้ได้เลย นะครับทุกชม เอ๊ะเดี๋ยวมีใครจะเอาอะไรมาให้ผมเนี่ยไม่เอา นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าเรามีโอกาสสุ่มได้เมล็ดดอกไม้อะไรบ้าง นี่เลยครับ อันนี้คือทั้งหมดนะครับ อืมซึ่งอันนี้ผมจะบอกท่านผู้ชมว่า ผมได้ มา ห้าชนิดแล้ว นะครับ มีอย่างเดียวที่ผมยังไม่เคยได้ แล้วก็อยากได้แบบ มากๆนะ นั่นก็คือเจ้าทานตะวันนะครับ นี่นะโอกาสออกคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ชมโหยากมากๆนะ อืมซึ่งเราจะต้องเอามาให้ได้นะครับ ในคลิปที่แล้วที่เราไปเป็นโจรขโมย พืชผักจากชาวบ้านเขาเนี่ยผมก็ขโมยเจ้าดอกทานตะวันมาเยอะเลย นะครับผู้ชมแต่ว่าตอนนี้อยากจะปลูกไว้ในสวนตัวเองบ้าง ตอนนี้ที่สะสมมาทั้งหมดคือ หกสิบสอง แพ็ค นะครับผู้ชมฮะ สำหรับสายฟรีคือเยอะมากๆนะ อันนี้ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ใช้ นี่นะครับ Robux นะครับในการซื้อเลยนะครับ ผมใช้แค่ น้ำผึ้งแลกอย่างเดียวนะครับ จนได้มา หกสิบสอง เนาะ อ่ะเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมสักนิดนึงแล้วกันว่าไอ้น้ำผึ้งเนี่ยเราเอาจากไหน นะครับเผื่อใครแบบว่ามาหัดเล่นก็บอกตรงนี้ไปเลยนะครับ วิธีก็คือ มันจะมีอ่าเป็นอีเวนต์นะครับผมที่จะมีผึ้งเนี่ยบินออกมา จากรังตรงนี้นะครับผมไปที่สวนของแต่ละคนนะ แล้วมันก็จะทำการสุ่มนะครับผม ผสมเกสรให้กับผลไม้หรือว่าดอกไม้พืชพันธุ์ของเรานะครับอืม พอผสมแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมท่านผู้ชม เนี่ยฮะ pollinate นะครับก็คือมันจะเป็นแบบน้ำหวานเกสรอะไรแบบนี้ นะครับอืมมันเป็นค่าสถานะนะแล้วมันก็จะเปลี่ยน พืชของเราเนี่ยให้เป็นสีเหลืองๆแบบนี้ด้วยนะครับอืมหวานเจี๊ยบเลยนะท่านผู้ชมโอเคพอเราได้พืชแบบนี้นะครับก็ให้เราหยิบมาเลยนะ อ่าหยิบผมหยิบมาสักสามอันละกันนะครับ อืมนี่แล้วเราก็ เอา พืชที่ติดเกสรติดน้ำหวานมานะนะ เอามาให้กับคนนี้ครับนี่ข้างๆเลย นะกับราชินีผึ้งนี่พอใส่ไปปุ๊บ เขาก็จะทำการสกัด น้ำหวานออกมาให้เรานะครับใช้เวลาก็เนี่ยฮะประมาณสามสิบวินะครับอันนี้ก็เหลือยี่สิบวิแล้ว รอแป๊บเดียวครับเนี่ยมันจะใส่มาในขวดนะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมได้มาแล้วนะ พอเราเก็บปุ๊บ เราก็จะได้น้ำผึ้งมาทั้งหมด สิบ นะครับท่านผู้ชม ซึ่งน้ำผึ้งทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเราสามารถดูได้จากด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ ผมเหลือน้ำผึ้งอยู่ทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผม อ้อ หลักๆก็คือเอามาแลกที่ราชินีผึ้งตรงนี้เลยครับ ส่วนไอ้แพ็คตรงนี้นะครับ อันนึงเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ สิบ น้ำผึ้งนะครับผม แล้วมันจะรีเซ็ตภายในประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับต่อหนึ่งครั้งนะท่านผู้ชม อืม ซึ่งนั่นแหละฮะ ท่านผู้ชมก็ลองคำนวณดูว่าผมใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ รีเซ็ตกี่รอบกว่าผมจะได้แพ็คเนี่ยมาทั้งหมด หกสิบสอง แพ็คนะครับ มา ท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับ หวังว่าผมจะดวงดีนะ กับกาชาสุ่มเมล็ดดอกไม้นะครับ ขาดแค่อันเดียวอย่างที่บอกก็คือเมล็ดทานตะวันนะครับ จัดไป อันแรกครับท่านผู้ชมไปแล้ว โอ้โห ได้เมล็ดกุหลาบ ซึ่งอันนี้เป็นระดับ uncommon นะครับ ห่วยสุดเลยนะ โอเค ต่อไปเลยครับท่านผู้ชม เออโอ้โห เป็นเมล็ด foxglove นะครับท่านผู้ชม อ้อมีเยอะแล้วนะเมื่อกี้ โอเค ต่อเลย ฮึบ โอ้โห กุหลาบอีกแล้ว ต่อเนื่อง เอาหน่อย โอ้โห กุหลาบอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดวงไม่ค่อยดีนะ เมล็ดทานตะวัน ช่วยโผล่มาทีอยากได้ เก็บสะสมมาตั้งนานนะโอ้โห เมื่อกี้เป็นเมล็ดไลแลกนะครับท่านผู้ชม อืม จริงๆดีนะ แต่ว่าผมมีเยอะแล้วเด็เนี่ยนี่ก็คือรูปร่างของต้นมันนะครับ ให้ดูซะหน่อยนะเป็นเหมือนแบบว่าไม้เลื้อยพุ่มๆนะครับ ผมมีดอกสีชมพูนะ อืม โอเค มาต่อเลย let's go ขอหน่อยเมล็ดทานตะวัน โอ้โห foxglove อีกแล้ว เมล็ดทานตะวัน please โอ้โห foxglove เหลืออีกห้าสิบห้าแพ็คนะครับทุกชม จัดไป อือหือ กุหลาบครับผม เอาหน่อย เอาหน่อย ฮึบ เมล็ดทานตะวัน โอ้โห ได้อีกแล้ว ไลแลกครับทุกชมฮะ ไป ขอ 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 ขอหน่อย ขอหน่อย ไลแลกอีกแล้ว เมล็ดทานตะวัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ว่าโอกาสได้มันยากจริงๆนะครับทุกผู้ชมฮะ โอ้โห fuck love Oh my god อ่า สายฟรีอย่างฉัน มันต้องได้บ้างแหละ เนี่ย ทานตะวัน sunflower ฉันต้องการได้โผล่ออกมา โอ้โห เฮ้ยได้แต่ห่วยๆครับทุกชมเสียใจว่ะ เอาดีๆฮึบโอ้โห เมื่อกี้เป็นดาเลียม่วงนะครับทุกชม อืมก็ถือว่าเป็นระดับที่ดีนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าต้นดาเลียม่วงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะก็คือไอ้ต้นอันนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันมีดอกดอกอยู่เห็นไหม อันนี้ผมก็เลี้ยงมันจนแบบว่าเป็นดอกแช่แข็งแล้วก็มีเกสรดอกไม้ด้วยนะครับ อืม เนี่ย ซึ่งไอ้ดอกนี้เนี่ยมันโตไวอยู่นะขายคล่องนะครับ ฮึบ เอาหน่อย ทานตะวัน ผมยังไม่เห็นเลยตอนที่หมุนหมุนเนี่ย เออ อยากเห็นแบบทานตะวันโผล่มา ไหนว่ายังไม่เห็นเมล็ดมันเลยหน้าตาเป็นยังไงอ่ะหมุนมาให้เจอหน่อยดี มีแต่กุหลาบเนี่ยกุหลาบเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมฮะ ทานตะวันโอ้โหพิงลิลลี่ โอเค ซึ่งอันนี้มันเป็นของซ้ำหมดเลยนะสำหรับต้นพิงลิลลี่นะครับก็คือนี่ข้างหน้าเดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะมันจะเป็นต้นคล้ายๆกับต้นดาเลียม่วงเลยนะ นะแต่ว่าอันนี้มันจะ ต้นหนึ่งมันจะมีแค่ดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมอืมอันนี้ก็โตเร็วเหมือนกันขายดีเหมือนกันนะครับราคาดีอยู่ นะโอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะ พักเปิดกาชาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเมล็ด ของดาเลียม่วงนะครับเอามาใส่ที่โต๊ะนี้เพื่อที่จะใช้ในการคราฟนะครับผมใส่ไปเลยเนี่ยแล้วก็ ลิลลี่ชมพูนะครับผมหรือว่า pink lily นะใส่เข้าไปปุ๊บแล้วผมจะทำการ craft นี่ใช้เวลา ยี่สิบสี่ นาทีนะครับอืม ซึ่ง craft ออกมาเป็นอะไรผมลืมไปแล้วผมตั้ง craft ไว้นะ โอเค มา เปิดต่อเหลืออีกสี่สิบห้าแพ็คครับทุกชมแล้วไอ้นี่มันเอา อะไรวะเนี่ยเห็ด มาโชว์เพื่อ สภาพ อึ๊บเปิดเลย เฮ้ยเมื่อกี้มันผมเห็นแล้วสีทองปะ ผมเห็นแล้วครับเมื่อกี้เหมือนโผล่มานิดนึงนะ สำหรับเมล็ดทานตะวันนะครับเป็นสีทองนะครับทุกชม โอ้ได้พิงลิลลี่อีกแล้วเก็บไว้เก็บไว้ อุ้ยเอาดีๆเอาดีๆทานตะวันเมล็ดสีทองโผล่มาที โผล่มาต่อหน้าฉันที เออ เออ เอาออกมา โอ้โหเออ ยืนเปิดในสวนตัวเองนะ เออ สีทอง คือเมล็ดอ่ะมันจะทองอลามเลยเว้ยท่านผู้ชม เออเหลือสามสิบเก้าแพ็คนะครับท่านผู้ชมจะได้หรือเปล่า อือหือได้พิงลิลลี่อีกแล้ว เอาดีๆ ขอดวงมาอยู่กับข้าที โอ้โห เปิดรัวๆเปิดรัวๆครับท่านผู้ชมมันต้องได้สักครั้งหนึ่งแหละ เมล็ดทานตะวันของข้า ผมอุตส่าห์เก็บมาน่าใช้เวลาฟาร์มประมาณ สามสี่ วันครับท่านผู้ชมถึงจะได้มา หกสิบ กว่าแพ็คนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมผมขอแค่อันเดียวอ่ะ ดอกทานตะวันน่ะ อยากได้ ดอกทานตะวัน เฮ้ยเมื่อกี้ผ่าน หืมเมื่อกี้เห็นอยู่ผ่านแบบแวบๆครับท่านผู้ชม เอาหน่อยเพื่อน ผ่านมาอยู่ตรงกลางทีโอ้โห ยากยากท่านผู้ชมยากมากครับ เอาให้ได้เอาให้ได้ฮะ สู้หน่อยครับ โอ้โหเอ้ย เออ อืม อืมไม่แหลกเพียบไปหมด ฮัลโหล เยอะสุดๆเอาหน่อยเพื่อนขอแล้วนะเอ้ยเมื่อกี้โอ้โหทานตะวันสีทอง โผล่มาแป๊บเดียวครับทุกชม โผล่มาตรงกลางหน่อยเพื่อน โอ้โหกุหลาบทั้งนั้นเลย กะไม่ให้เราได้ลุ้นเลยครับทุกชมฮะ เอาหน่อย ทานตะวัน ทานตะวันทานตะวันพี่ทานตะวันโห purple dahlia โอเค ก็ยังดีครับทุกชมแต่ว่ามันมีแล้วไง อยากได้ทานตะวันเอาทานตะวันมาหน่อย ทานตะวันหน่อยเพื่อนนะ ทานตะวันหน่อยเพื่อนขอสักอันเดียวขออันเดียวหกสิบกว่าแพ็คเลยนะเว้ย ถ้าเทียบเป็น Robux นี่น่าจะเป็นหมื่น Robux เลยครับทุกชมฮะ เฮ้ยหมื่น Robux นะเว้ยเฮ้ย จะไม่ให้เลยเหรอ เอาดีๆทานตะวันของข้าอุ้ยสีทองอีกแล้วโอ้โหไม่ผ่านแบบเอ้ย เออ เออ ทานตะวันสีทอง come on เหลือยี่สิบเอ็ดแพ็คครับทุกชม เรายังเปิดกันรัวๆนะ ทานตะวันสีทองโอ้โหไม่ให้ผมได้ลุ้นเลย กุหลาบทั้งแท่ง ทานตะวันสีทองโผล่มาทีเอาแบบตรงกลางจอ เน้นๆขอตรงกลางจอเน้นๆยังยังไม่โผล่ครับทุกชม ยังยากอยู่นะ โอเค มาเล่นชิงช้าซะหน่อย เอิบ ยากยากทานตะวันเหลืออีกสิบแปดแล้วจะหมดแล้วท่านผู้ชมผมยังไม่ได้เลยทานตะวัน เฮ้ยโอ้โห มันผ่านไปอย่างนั้น เออทำไมมันทำกับผมแบบนี้ท่านผู้ชมโอ้โห ทานตะวันทานตะวันขอต้นเดียวขอต้นเดียวขอเมล็ดอันเดียวขอเมล็ดอันเดียวจริงๆเมล็ดอันเดียวจริงๆเพื่อน โผล่มาหน่อย กลางจอแบบตึงๆ เฮ้ย โอ้โหเปิดรัวๆจริงๆอย่าเพิ่งหมดหวังนะผู้ชมเรามียังยังเหลืออีกตั้งสิบสาม อีกสิบสามแพ็ค เรายังมีโอกาสได้อยู่อย่ายอมแพ้ทานตะวันต้องมาอยู่กับข้าโอ้โห ไม่ให้ได้ลุ้นเลย ทานตะวันจ๋าโผล่มาทีกลางจอ โอ้โห จะหมดแล้วสะสมมาตั้ง สามสี่ วัน มันต้องได้แล้วไหมทานตะวันโอ้โหมันยากจังวะ มันยากเกินไปแล้วนะ มันยากเกินไปแล้วนะทานตะวันหนุ่มโอ้โห เก้าแพ็คสุดท้าย ทานตะวันจ๋าเก้าแพ็คสุดท้ายแล้วเพื่อน แปดแพ็คสุดท้าย จะไม่ให้จริงๆหรือ โอ้โห มันไม่โผล่จริงๆว่ะท่านผู้ชมจะร้องไห้ เจ็ดแพ็คสุดท้าย โอ้โห หกแพ็คสุดท้ายท่านผู้ชม อือหือ ห้าแพ็คสุดท้าย โอ้โห สี่แพ็คสุดท้าย Come on โอ้โหเมื่อกี้ผ่านอีกแล้วทานตะวัน ไปนะ สามแพ็คสุดท้ายท่านผู้ชมโอ้ทานตะวันอยู่ไหน สองแพ็คสุดท้ายแล้วไป สองแพ็คสุดท้ายโอ้โห มาท่านผู้ชม แพ็คสุดท้ายครับผม จะได้หรือไม่ได้ตัดสินกันตรงนี้เลย Let's go เอามาหน่อยทานตะวันโอ้โหเรียบร้อยกุหลาบเป็นล้าน นะก็สรุปยังไม่ได้นะครับผู้ชมเดี๋ยวถ้าไง ผมจะมาทำคลิปเปิดต่อแน่นอนนะครับสำหรับ กาชาสุ่มเมล็ดดอกไม้นะ ซึ่งผมยังไม่ยอมผมจะต้องเอาให้ได้สำหรับ เมล็ดดอกทานตะวันนะครับ เออมันต้องมีในส่วนของเราเว้ย ใครจะไปยอมวะ โอเคต่อไปนะครับผมมีกาชา นะแล้วก็มีไข่ที่จะเปิดให้ชมได้ดูกันนะอันนี้ก็คือได้มาฟรีเหมือนกันนะครับไม่ได้ ไม่ได้ใช้ Robux อ่าซื้อมานะครับนี่ก็คือใช้น้ำผึ้งแลกมาหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดแฟชั่นก่อนนะเป็นแฟชั่นที่เราสามารถจะเอามาตกแต่งสวนเราได้นะครับแบบนี้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนี้ก่อนเลยเป็นกล่องที่เรามีโอกาสสุ่มได้พวกตุ๊กตานะครับ เอามาดูกันว่าจะได้ตุ๊กตาอะไรปุ้งโอ้เป็นตุ๊กตา ผู้หญิงสีชมพูนะครับ นี่พอเราได้มานะครับก็กดตรงนี้ข้างบนซ้ายนะครับผม ก็จะมีนี่โผล่มานะปุ๊บแหมเอาไว้ตกแต่งสวนเราได้นะครับ ก็สามารถปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาตั้งไว้บน บนป้ายนี้แล้วกันนะ นี่ เอาล่ะต่อไปเราจะเปิดกล่อง เป็นกล่องผึ้งนะครับทุกชมเราจะมีโอกาสได้ รูปปั้นผึ้งนะผมบอกเลยว่าผมอยากได้มากนะครับแต่ว่ายังไม่เคยได้เลยนะโอเคลองเปิดดูปุ้งโอ้ ได้ไหน้ำผึ้งกับทุกชมอันนี้ผมมีเยอะแล้วนะ อืมอ่ะเหลืออีกกล่องหนึ่ง เปิดเลย ปุ้ง เอ้ยอันนี้ได้เสาอ๋อเสาอันนี้ผมมีแล้วเป็นเสาซ้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวผมวางเพิ่มอีกเหมือนผมจะมี อีกนะครับเดี๋ยวผมนะ วางกล่องเพิ่ม โอเค เปิดเสบียงขึ้นมาปุ๊บ นี่แล้วเราก็วางเพิ่มไป ปั๊บ ปั๊บ นี่ครับเหมือนปลูกผักเลยเนาะแต่เป็นการวางกล่องนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับเราถึงจะเปิดได้นะกล่องพวกนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนี้ต่อนะครับ อันนี้เป็นกล่องตุ๊กตาอีกแล้วนะทุกชมแต่ว่าอันเนี้ยผมซื้อมาแพงมาก นะครับเป็นกล่องทองนะเราจะมีโอกาสได้แบบตัวเทพๆเลยเปิดไปปึ้งโอ้โห เป็นตุ๊กตาซอมบี้นะครับทุกชม เดี๋ยวผมมาวางไว้ข้างบนนี้ดีกว่า จัดไป ไง อย่างที่ อ่ะสุดท้ายนะครับทุกชมของคลิปนี้แล้วนั่นก็คือ การเปิดกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้จะเป็นไข่ผึ้งนะทุกชมที่ เอ่อเขาอัปเดตมาล่าสุดเลยนะครับเนี่ยเราสามารถดูในร้านค้านะครับ นี่ตรงนี้เลยนะ มีโอกาสได้ตัวต่อนะครับสีเหลือง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อสีน้ำเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวผีเสื้อกลางคืนนะครับ สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผีเสื้อที่เป็นสีม่วงนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอันที่ได้ยากที่สุดก็คือเป็นผึ้ง แบบว่าสีเรนโบว์นะครับทุกชมตัวมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ อืมตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีมาก นะครับโอกาสได้คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกชม โห น้อยมากๆนะ อ๋อถ้าเปิดได้ตัวนี้คือเวอร์จัดนะครับจริงๆเราเราสามารถใช้ Robux ซื้อได้เลยนะครับผมสำหรับสายสุลต่านสายเติมนะแต่ว่าเรา อ่าไม่ได้เติมนะครับเราเป็นสายฟรีซึ่งไอ้ไข่พวกนี้เราสามารถเอา น้ำผึ้งไปแลกได้นะครับตรงกลางนะท่านผู้ชม มันแลกได้จากโต๊ะนี้นะครับนี่เลยนะโดยการเอาไข่ผึ้งธรรมดา นะครับผสมกับน้ำผึ้งอีกยี่สิบห้านะครับ ใช้เวลาคราฟสองชั่วโมงนะก็จะได้เป็นไข่ผึ้งแบบใหม่นะครับ อืมซึ่งไอ้ไข่ผึ้งธรรมดาก็สามารถแลกได้ จากนางพญาผึ้งตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะแต่ว่าตอนนี้มันหมดแล้วนะท่านผู้ชมต้องรอมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ อันนี้คือพร้อมแล้วทั้งหมดสามฟองนะครับเราจะเปิดฟองนี้ก่อนเลย ปึ้งออกมาเป็น อะไรอ่ะโอ้โหตัวที่มีโอกาสออกมากที่สุดครับท่านผู้ชมตัวต่อ สีเหลืองเฮ้ยทำไมดวงผมไม่ดีเลยอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย โชว์ดวงดีให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยสิ อย่ามาดวงกุดแถวนี้ ฮึบออกมาโอ้โห แม่งตัวเดิมเลย อันสุดท้ายท่านผู้ชม มันต้องมีดีๆบ้างดี เอามาโอ้โห สามโอ้โหนี่ผมมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วนะเดินอยู่ในบ้านสภาพ โอเคก็อย่าไปท้อครับทุกชมนะ ผมก็วางต่อเลยคือเราสามารถวางได้ทั้งหมดสามฟองนะครับท่านผู้ชม โอเคผมเหลือสองฟองนะ ก็วางไปนี่ใช้เวลาสี่ชั่วโมงสิบนาทีนะครับกว่ามัน มันจะฟักออกมาได้นะนานมากนะครับผม โอเคอีกฟองหนึ่ง เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น Legendary แล้วกันครับทุกชม ปึ๊บวางไปเลย เรียบร้อยนะฮะก็ Legendary นี่จะใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะครับ โอเคโหวันนี้เศร้าเลยอ่ะอุตส่าห์มาเปิดคิดว่าจะได้ทานตะวัน ไม่ได้ครับทุกชมเสียใจมากเลยนะถ้าไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเฮ้ครับถ้าไงขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสมัครสมาชิก ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขอตัวละครับไปละครับบ๊ายบาย